ไอ้เหี้ยแบบคือแบบวีน่ามันแบบมาแซะแบบแซะเหมยเงี้ยในเนี่ยใน stream นี่แหละ แล้วก็แบบมัน repost แบบเอาง่ายๆนะวีน่าแม่งโพสใน close friend แล้วก็ผมเข้า close friend แบบโพสคิดถึง แต่คืออันนั้นอ่ะ ก็คือเหมยแม่งแบบว่าเครียดเงี้ย ว่าแบบวีน่าแม่งคือมัน repost ใน TikTok แบบคิดถึงผมเงี้ย เนี่ยมันเขียนว่าอะไรวะเนี่ยมัน repost เจ็บกว่าเขามีคนใหม่ คือคนใหม่เขาดีกว่าเราทุกอย่าง
Nope.
คือคือแบบ เออก็คือผู้หญิงแม่งผู้หญิงแม่งตีกันแย่งผมอะ เหมือนหล่อเอาก็หล่อจริงๆไอ้เหี้ย ไหนโทรโทรหาวีน่าสัมภาษณ์วีน่าดิคือมันอะไรยังไงกันแน่วะเริ่มที่จะแบบว่างงงมงายละบล็อกไลน์ไปละโทรหามาใน ไอ จีแล้วกันอันนี้คือโทรหาเหมยก่อนแล้วนะเหมยไม่รับนะเธออย่างอนเขานะคอนเทนต์ ฮัลโหล ฮัลโหลวีน่า
ว่า
ทำอะไรอยู่อะ
นั่งเล่น
คิดถึงเขาเหรอ
ทำไม
close friend มึงไง
ทำไมอ่ะ
อ๋อ จะมาถามว่าทำไมอีกไม่คือคือเธอจะมาแบบว่าคือแบบเห็นเขาคุยกับใครอะไรอย่างงี้จะมาแบบว่ามาแบบมาด่าเขามาตามด่าเขาอะไรไม่ได้เนี่ยคือเธอดังไปแล้วไง
เอาแล้วแล้วจะบอกแล้วจะมาบอกเอามาเปรียบเทียบทำไมว่าใครสวยกว่าหรือยังไง
ไม่ไม่คือ ก็คือก็คือพูดเอาฮาไปเฉยไม่ได้บอก ไอ้
ต้องไม่ต้องมาเปรียบเทียบดิก็ไม่ต้องมาพาดพิงดิ
ก็ไม่ได้พาดพิงก็คือก็คือเข้ามาในไลฟ์แล้วเธอก็มาพิมพ์อย่างนี้เองเนี่ยคือยังไงเนี่ยอย่าไปอย่าไปง้อมันคนดูบอกอย่าไปง้อมันเออกูไม่ง้อหรอกใช่ว่ากูแม่ง กูเนี่ยคือรางวัลสำหรับแบบความสัมพันธ์นี่คือกูละกูคือรางวัลไงวีน่าคือมึงคือมึงไม่ใช่รางวัลไงคือมึงคือคือมึงผู้
มัน มันยัง
มึงผู้เข้าแข่งขันไง
ผู้เข้าแข่งขันอะไรมึงต้องให้กูแฉต้องให้กูลงคลิปต้องให้กูอะไรอีกไหมอ่ะ
แชร์แชร์อะไรลงลงคลิปอะไรกูจะบอกให้นะว่าคือการที่มึงคือทุกคนฟังนะอันนี้เรื่องจริงเลยพอแบบว่าตอนแรกแม่งคือมึงแบบลงคลิปที่กูต่อยโทรศัพท์มึงคิดว่าคนแม่งจะคิดจะเชื่อมึงว่ากูแบบทำร้ายผู้หญิงอย่างเงี้ยแต่ใครดูคลิปแม่งก็รู้แม่งคนแม่งยังแบบมาถามกูแบบพี่เจต่อยโทรศัพท์วีน่าทำไมไอ้ก็กูไม่ได้ต่อยมึงไง มึงคือมึงจงมึง
โดนกูไอสัตว์คนสองคนมันรู้อยู่กับใจในคลิปกูก็บอกอยู่ว่ากูเจ็บ
ไม่ มึงยอม มึงยอมรับไหมว่ามึงจงใจจะลงให้ให้คนแบบคิดว่าคลิปนั้นคือกูทำร้ายผู้หญิง
Nope.
ไอ้กูต่อยโทรศัพท์ไอ้เหี้ย
ควายกูก็บอกอยู่ในคลิปว่ากูก็เจ็บไอ้ที่
เจ็บอะไรการแสดงไอ้สัตว์มึงไม่การแสดง
แสดงแม่มึงไง ควาย
อ้าวไอ้
โงไปไปเหี้ยผมไม่ด่าหน้าหนังหีเหี้ย
อารมณ์อย่างนี้มึงพูดอย่างนี้มึงยังคิดถึงกูอีกเลยมึงพูดอย่างนี้มึงตบเม็ดมาเนี่ยมึง
เอาก็ก็มึงโทรมาแล้วมึงโทรใน stream ไอ้เหี้ยแล้วมึงก็มานั่งแฉกูนั่งด่ากูเนี่ยนะ
กูไม่ได้แฉแต่คือไม่คือเรื่องที่มึงโพสต์คลิปที่จะให้ต่อยกันเนี่ยอันนี้คือทุกคนมันเห็นไง
อ่ะแล้วมาทำไมอ่ะผ่านไปก็แล้วก็ผ่านไปดีมึงจะอะไรนักหนาอีกไอ้
อ้าวคือมึง
มึงยึดติดกับอดีตเหรอควาย
ไม่คือมึงจงใจจะให้กูโดนแบบว่าสังคมประณามว่ากูตีผู้หญิงไงเฮ้ย
เอาที่มึงพูดไปใน stream มันจริงที่ไหนไอ้เหี้ยแค่เงินสองร้อยที่กูขอแลกมึงอะนะไอ้ควาย
เอาไอ้ก็มึงมึงมาพูดมึงมาพูดแบบพูดโน่นพูดนี่
เอา
ตบมงตบเม็ด
เอากูแค่บอกว่ามึงกลับมาตกเบ็ดมันจริงไหมล่ะมึงแค่ยอมรับความจริงไม่ได้มึงก็ไปนั่งแฉกูใน stream บอกว่ากูให้ ให้มึงอ่ะคืนเงินให้กูอย่างนั้นอย่างนี้ไอ้เหี้ยมึงพูดเป็นแสนเป็นหมื่นเลยไอ้ควาย
มึงพูดไม่ชัดตอนเนี้ย ตอนนี้มึงพูดไม่ชัด
ก็กูพูดเร็วลิ้นกูว่าพันอ่ะ
<laughs>
เหี้ย เวอะไรสัตว์
มึงยังจะมาขำอีก
เอาก็มึงขำกูอ่ะกูว่า
สยาวเออ has just tipped สามสิบห้า
ขำ
บาท หน้าตามึงก็ดีนะ ชื่อเสียงก็มีทำไมไม่เลือกหาแฟนดีๆกูง
มึงได้มึงได้ยินเขาถามปะหน้าตามึงก็ดีนะชื่อเสียงก็มีทำไมไม่เลือกหาแฟนดีๆกูงง
มึงดีมากมั้งไอ้หน้าขอกูตกเบ็ดอ้างฟิลหาเพลงแบบอ้างแบบ
ไม่ไม่ไม่วีน่าเอาความจริงเลยคือมึงอ่ะแม่งตบมาเยอะกว่ากูอีก
ตกมาเยอะกว่ามึงเหี้ยอะไรกูไม่เคยตกในโซลงโซแลมเหี้ยอะไรน่ะ
หลุดแล้วมึงตบตบโรเช่ไง พูด
เหี้ยกูไม่รู้จักเม็ดเป็นยังไงกูยังไม่รู้เลย
อ้าวไอ้แสดงว่าตอนแรกที่บอกว่าติดแบบติดโซแลมแบบเพิ่งเลิกมานี่โกหก
กูมึงไม่เชื่อกูยังไงควาย
<laughs> ทุกคนแม่งพูดจาอย่างเงี้ยอะเอาความจริงพวกคุณคิดว่าแม่งเมาอยู่ไหมอะ
เมาเหี้ยอะไรมึงเปิดกล้องมาไปเหี้ย รำคาญเนี่ย มึงไปบอกเมียมึงด้วยหน้า เลิกให้ผัวมึงโทรตามหากูก่อน หลังลง stream มึงยังโทรมาหากูอยู่เลย
อะไรไอ้กูไอ้กูโทรทีเดียวแม่งพูดเหมือนไอ้
มึงโทรทีเดียวเหี้ยอะไรวันที่ยี่สิบเอ็ดมึงยังมาบอกคิดถึงกูอยู่เลยไอ้เหี้ย
ไอ้ยี่สิบเอ็ดสามวันที่แล้วมึงมึงลงมึง
เอ้ยสามวันมันหลงเรื่องโง่ๆมันด่ากูอยู่เลยควายความจริงมึงยังรับไม่ได้เลย
อุปโลกเฮียอะไรมึงเป็นคนลงว่าคิดถึงกูวันเนี้ยวีน่า
เอาแล้วกูลงแล้วกูมาทำไมไอ้แล้วมันจะเป็นต้องโทรมาหากูเหรอไอ้ เหี้ย
เอามึงมึงคิดถึงกูก็คือมึงอยากคุยกับกูไงมึงยังมึงยังมามึงยังมาเม้นใน
กูก็ไม่ได้ทักหามึงไหมกูลงในพื้นที่ของกู กูลงใน close friend หน้า
ไอ้พูดโคตรหยาบเลยแม่งจะติดแดงเนี่ยไม่ ไม่ไม่ต้องคุยกันละ
ทำไมอ่ะ แต่แต่
โอ้ยเหี้ยโคตรเลือนเลยไอ้แม่งเม็ดขึ้นนี่เหี้ยไอ้เม็ดขึ้นเลย กูรับไม่ได้ผู้หญิงเนี่ยไอ้แม่งขึ้น ผมบอกว่าจะติดแดงแม่งบอกฮีไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยรับไม่ได้จริงๆผู้หญิงตบเม็ดไอ้เหี้ย กลัวกูพูดความจริงแล้วมึงรับไม่ได้เหรอ อะไรพี่น้ามึงมึงโกรธถึงขั้นตามมาในแชทเลยเหรอเนี่ยคือมึงปล่อยให้ความดังแม่งกินสมองมึงเว้ยพี่น้ามึงต้องเอาความดังนั้นไปหาเงินไม่ใช่มาเลื้อนอย่างนี้
Nope.
คือคนกดไลค์รูปมึงอะเยอะกว่ากูอีกถามว่าถ้ากูเป็นมึงทำยังไงรูปล่าสุดมึงแต่งรูปมึงเอาไว้รูปเดียวไงคือมึงฉลาดเอาไว้รูปเดียวในไอจีคนเข้ามาส่องปุ๊บเขาเลยกดไลค์เยอะหมื่นห้า แต่ถ้าเป็นกู move ต่อไปนะเดี๋ยวรอนิ่งก่อนตอนนี้นิ่งก่อนตอนนี้ดังอยู่รอสักสามอาทิตย์สี่อาทิตย์ ถ่ายรูป โชว์นมดิ เดี๋ยวมาล่า รอบนี้หมื่นห้าไอ้เฮียรอบหน้าก็สามหมื่นสี่หมื่นอ่ะคนยังจำได้อยู่สามสี่อาทิตย์ใส่แค่อะไรเกาะอกเหรอ ชั้นในเหรอ สามหมื่นรอบหน้ามาสามหมื่นอ่ะอันนี้คือใส่ใส่กางเกงปกติใส่ขาสั้นใส่ขาสั้นปกติมึงอ่ะแต่ว่าแต่ใช่ปะอย่างเงี้ยนะ กับอันนี้สามหมื่นละก้าวต่อไปบิกินี่ ใช่ปะล่ะถ่ายรูปทะเล เอามันเอาอะไรคิดเอ้า นี่ไงก็ดังเราก็ต้องใช้ความดังให้เป็นประโยชน์ดิ โชว์ลายเออโชว์ลายเลยวีน่าจริงๆต้องโชว์ลายละลายมึงสักมาไม่โชว์หน่อยอ่ะ ฮัลโหล
แย่ทีเจโรเบิร์ตไอ้ควาย
ทำอะไรครับคุณวีน่า
กระแดะพูดเพราะไอ้หน้า ตัวตนมึงก็ไม่ใช่อี
โอ้เธออยู่ไหนอ่ะคุยกันดีๆดิ
กูอยู่บ้านมึงมั้งเห็นหน้า
เอาดีๆอยู่ไหน
สเลอ
หน้า นี่มึงไงให้กูด่ามึงนะ
มึงกระแดะพูดเพราะเองไอ้เหี้ย
เอ้าก็ได้ ไอ้ไอ้พูดดีๆแล้วไม่ชอบอีมึงอย่าให้กูด่ามึงนะ
มึงมีใหม่แล้วมึงมาทำคอนเทนต์นี้มึงคิดว่าผู้หญิงเขาจะคิดไงไอ้เหี้ย มึงมีใหม่มึงก็ให้เกียรติคนใหม่หน่อยดิ
คิดไงเคสมึงกูก็ถอดได้ไม่ต้องมันไอ้เหี้ย
ไม่ไม่ไม่แต่มึงอ่ะมีใหม่แล้วมาทำคอนเทนต์เหี้ยอย่างงี้มึงก็ให้เกียรติคนใหม่มึงหน่อยดีเจ มึงไม่สงสารแบบคนคุยมึงหรือแฟนมึงหรอ อันนี้พูดแบบในมุมมองกูไม่อยากด่าอะไรไอ้เหี้ยไม่มึงไม่สงสารเขาเลยเขาเลยเหรอ
ไม่คือกูไม่ได้โทรมากูไม่ได้โทรมาจีบไม่ได้อะไรมึงซะหน่อย
มึงไม่กูพูดเลยนะมึงจะมีใหม่หรืออะไรกูไม่อะไรกูลงใใน close friend กูบอกว่าเออกูลงเพลงเศร้าลงคิดถึงมึงหรืออะไรก็ตามอ่ะมันคือพื้นที่ของมึงเว้ยเออพื้นที่ของกูเว้ยกูลงใน close friend แต่มึงจะเอามาพูดอย่างเงี้ยมันไม่ได้ไอ้เหี้ย
Anonymous has just tipped สี่สิบหกบาทยังเจโทรหาแฟแบมหน่อย
มึงรับรู้ว่ามึงรับรู้ได้ แต่มึงไม่จำเป็นต้องเอามาพูดอย่างนั้นอย่างนี้ต่อ เพราะว่าจบก็คือจบอย่างที่มึงพูด กูก็โอเค กูก็ไม่ได้อะไร กูไม่ได้ไปวุ่นวายไปยุ่งอะไรกับมึงเลย
ไม่ก็อันอันนี้ก็มึงคิดอะไรมากคิดถึงกูแค่ในที่มึงที่มึง
อะไร
repost ใน
มึงจะทำคอนเทนต์อะไรแบบนี้ทำไมล่ะมึงไม่นึกถึงผู้หญิงมั่งเหรอ
ไม่ ไม่ที่ที่มึง repost ในติ๊ก
ที่ผ่านมาที่ผ่านมามึงไม่นึกถึงใจกูบ้างเลยก็ตามอ่ะมึงก็ปรับปรุงให้เขาหน่อยดีไอ้เหี้ย
ไม่คือมึงคือคือมึงคิดถึงกูก่อนแต่คือกูอันนี้คือไม่ได้บอกว่าคิดถึงมึงคือกูโทรหาเฉยไม่ได้เลย
อ้าวแล้วมันจะโทรมาทำไมผู้หญิงเขาจะคิดยังไง
เอาไอ้คอนเทนต์เรื่องของกู
หาคนเก่าทำคอนเทนต์โทรหาคนเก่าเงี้ยเป็นกูกูไม่โอเคเหมือนกันไหน
ไม่ไม่คือเขาเขาไอเขาโทรมาบอกเพราะมึงมาแซะเขามานี่
มาแซงเหี้ยอะไรกูแค่เมนไปก็มึงเอามาเปรียบเทียบกันเองอ่ะปาก
กูไม่ได้เปรียบเทียบเทียอะไรมันก็ตอนนั้นโทรคุยกับเขาไอ้คือเหมยถ้าถ้าเหมยดูย้อนหลังอะไรอยู่นะคือคือคืออย่าไปฟังอีนี่คือคอนเทนต์มีแค่นั้นอะไรสนุกกูก็ทำแค่นั้น
อะไรสนุกอะไรมึงเอาความรู้สึกมาเป็นคอนเทนต์หรอมึงคิดว่ามันสนุกเอาคือมึงคิดว่าความรู้สึกของคนอื่นมันสนุกอย่างนั้นอย่างนี้หรอมึงไม่แคร์เขาเลยเว้ย
ไม่คือ ไม่มึงมึงมึงฟังนะอย่างแรกคือเหมย donate ให้กูเป็นพันคือกูจะทิ้งเขาทำไมกูก็รักคนกูก็รักคนดูแลกูกูรักคนให้กูดิ
แล้วมึงรู้ได้ไงว่า ตอนที่มึงคุยกับกูหรือตอนที่มึงคบกับกูตอนที่มึง stream กู donate กู donate ไปเท่าไหร่ไอ้เหี้ยกูยังไม่บอกอะไรมึงเลย
มึง donate เท่าไหร่มึงพูดมาดิมึงพูดดิมีตังค์จริงเหรอ
เอาคนมีตังค์ใครใครเขาจะมาพูดอย่างนั้นอย่างนี้กูไม่ได้บอกว่ากูมีตังค์หรืออย่างนั้นอย่างนี้นะไอ้เหี้ยแล้วมึงมาพูดทำไมอะไรเขา donate ให้มึงอย่างนี้อันเนี้ยอันนี้คือมึงเปรียบเทียบแล้วหนึ่ง
อ้าวก็ถามว่า
เปรียบเทียบอะไรเยอะแยะไอ้เหี้ยปากมึงมันไม่ดีเองมึงเอาคนสองคนมาเปรียบเทียบกันทั้งคนเก่าคนใหม่อย่างเงี้ยแล้วมาทำคอนเทนต์นี้มึงคิดดีๆดีเจเหี้ยโตแล้วอ่ะกูไม่อยากด่าอะไรเหี้ยแล้วแม่งกูเป็นปกติตอนนี้กูปกติเลยกูไม่ได้เมาเหี้ยอะไรสักอย่างเลยแล้วแม่งบอกกูเมาอย่างนี้คอมเมนต์กันเต็มทั้งแฟนคลับมึงทั้งคนใน
คนเขา
stream บอกคอมเมนต์เต็มเลยว่ากูเมาอย่างนั้นอย่างนี้ไอ้เหี้ยคือกูไม่เมาเว้ย
ไม่เมาแต่มึงพูดแบบว่าไม่มีเว้นวรรคลมหายใจเลยอ่ะ
อ่ะแล้วทำไมอ่ะถ้ากูไม่พูดไม่เว้นวรรคมึงก็สวนมาดิกูไม่อยากฟังมึงไอ้เหี้ยกูก็บอกอยู่อย่าเอาความรู้สึกมาเป็นคอนเทนต์ไอ้เหี้ยความรู้สึกผู้หญิงอ่ะสัตว์
เอือเม้นบอกเมาเมาเมาเอือเอือพี่หน้าเมาเอือ
เมายาเหี้ยอะไรมึงแบบเถียงกูอะไรไม่ได้มึงก็เอาบอกว่าเมายาเมายาอ่านแต่คอมเมนต์อ่านแต่แบบในคอมเมนต์ใน stream ว่าเมายาเมายาไอ้เหี้ย
ไม่ก็คอมเมนต์มาเต็มเลยมีแต่คนบอก
อ่ะแล้วมึงจะอ่านทำไมอ่ะมึงก็เอาความคิดเอาความรู้สึกที่มึงคิดอ่ะคำพูดมึงอ่ะมึงเอามาพูดตอนนี้ดิมึงยังเถียงกูไม่ได้เลยเจมึงต้องไปมึงยังต้องแบบไปนั่งอ่านเม้นต์ให้เขาคิดแทนมึงให้มันนั่งด่ากูอยู่เลยเหี้ย
อุ้ย ไม่คือจะเอาความคิดกูเหรอคือมึงต้องการอะไร
อ่ะเอาก็มึงก็พูดมาดิมึงไม่ต้องอ่านเม้นต์อ่ะมึงเอาให้คนให้แฟนคลับมึงคิดแทนอ่ะ
ฮะ
ไอ้เหี้ยเชื่อคนง่ายควายเขามึงจะงอกอะไรเหี้ย
เขาจะงอกได้ไงเขามึงอะแล้วงอก
เขากูต้องงอกไง
มึง มึงมัน
มึงก็โง่กันแหละควาย
เหี้ย กูไม่น่าโทรหามึงเลย
เป็นเหี้ยแล้วมึงโทรมาเหี้ยอะไร
กูรักเหมยกูกูรักเหมยแค่นั้นแหละจริงๆ
อย่าเอา มึงรักแล้วถ้ามึง
ไอ้เหี้ยโดนยับเลย